ไหว้พระธาตุพนม ชมวัตถุโบราณ มันแก้วรสหวาน สำราญชายโขง จรรโลงวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ P'TEM อยู่ที่วัดพระธาตุพนมนะคะเมื่อนี้พี่น้องจ๋า P'TEM จะพามาไหว้อ่าองค์พระธาตุพนมและก็สิพามาตามรอยประวัติศาสตร์พี่น้องจ๋าไปกันค่ะ
วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระธาตุพนมสร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลประมาณพ.ศ. แปด ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์รุ่งเรือง ประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้าที่ครั้งหนึ่ง พุทธองค์เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่ ตามตำนานอุรังคธาตุ กล่าวถึงพระมหากัสสปะ และพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ได้นำพระอุรังคธาตุ หรือกระดูกส่วนหน้าอก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากชมพูทวีป และท้าวพญาผู้ปกครองนครทั้งห้า เป็นประธานในการสร้างที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุ อันเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบัน พระธาตุพนมได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์มาตามลำดับ การบูรณะในครั้งแรกและครั้งที่สองไม่ได้บันทึกปีที่บูรณะเอาไว้ การบูรณะครั้งที่สามเมื่อปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งที่สี่เมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ถึงปีพ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบห้า และเป็นรูปแบบที่นิยมในอีสาน ครั้งที่ห้า เมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบสาม พระครูโพนสเม็ดหรือย่าครูขี้หอม ปฏิสังขรณ์พระธาตุพนมให้สูงขึ้น ครั้งที่หก เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รัฐบาลได้บูรณะให้สูงขึ้น ครั้งที่เจ็ด เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด องค์พระธาตุพนมชำรุดล้มลง ทางราชการได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้นใหม่ให้คงสภาพเดิม และเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีการบูรณะโดยภาครัฐและเอกชน เหตุการณ์สำคัญในอดีตกาลที่สร้างความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่มีวันลืม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาที องค์พระธาตุพนมได้ล้มพังทลายลงมาทั้งองค์ สาเหตุเกิดจากฝนตกหนัก และเกิดพายุลมพัดแรงติดต่อกันหลายวัน รวมถึงความเก่าแก่ขององค์พระธาตุพนม ซึ่งเหตุการณ์ในขณะนั้น สร้างความโศกเศร้าเสียใจต่อพุทธศาสนิกชนสองฝั่งโขงเป็นอย่างมาก แต่ด้วยพลังศรัทธาอย่างแรงกล้าที่มีต่อองค์พระธาตุพนม ประชาชนได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อเป็นทุนในการก่อสร้างองค์พระธาตุพนมขึ้นใหม่ตามแบบเดิม โดยมีรัฐบาลไทยเป็นผู้ดำเนินการการก่อสร้างจนแล้วเสร็จในปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง ลักษณะขององค์พระธาตุเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมสูงงดงามสง่าเหมือนองค์เดิม มีขนาดฐานกว้างด้านละ สิบสองจุดสามสาม เมตร และสูง ห้าสิบสามจุดหกสิบ เมตร ข้างในองค์พระธาตุพนมนั้น นอกจากจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในองค์พระธาตุพนมดั้งเดิมแล้ว ยังมีของมีค่ามากมายนับหมื่นชิ้น บรรจุและประดับไว้ในองค์พระธาตุพนมอีกด้วย โดยเฉพาะฉัตรทองคำบนยอดพระธาตุมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม โบราณวัตถุรอบๆองค์พระธาตุพนม เป็นของที่มีมาแต่ครั้งสมัยศรีโคตบูรณ์ถึงล้านช้าง และสมัยอยุธยา โดยเฉพาะสมัยศรีโคตบูรณ์นั้นได้แก่ หลักศิลา และเสมาหิน ซึ่งปักอยู่ตามทิศต่างๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทางรัฐบาลได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการพระราชพิธียกยอดฉัตรทองคำองค์พระธาตุพนม เชื่อกันว่าหากใครได้มากราบนมัสการองค์พระธาตุพนมครบเจ็ดครั้ง จะถือว่าเป็นลูกพระธาตุ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตยิ่งนัก หรือแม้แต่การได้มากราบพระธาตุพนมหนึ่งครั้ง ก็ถือเป็นอานิสงส์ผลบุญยิ่งนักแล้ว พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีวอก หลายคนยังไม่เข้าใจและยังสับสน ระหว่างองค์พระธาตุพนมองค์เดิม กับพระธาตุพนมองค์ปัจจุบันนั้น ได้ประดิษฐานขึ้นคนละที่ หรือเป็นสถานที่เดียวกัน หลายคนเข้าใจว่า พระธาตุพนมองค์เดิมนั้น ประดิษฐานอยู่กลางสระบริเวณหน้าวัดพระธาตุพนม แต่ความจริงแล้ว พระธาตุพนมองค์เดิมที่ได้พังทลายลงทั้งองค์ได้ขนเศษอิฐเศษปูนออกมาประดิษฐานเอาไว้ณกลางสระน้ำแห่งนี้ และได้สร้างองค์พระธาตุพนมองค์ปัจจุบัน ครอบฐานองค์พระธาตุพนมองค์เดิม โดยรักษารูปแบบเดิม สรุปก็คือ องค์พระธาตุพนมองค์เดิม และองค์พระธาตุพนมองค์ปัจจุบันประดิษฐานขึ้นณที่เดียวกัน เมื่อก่อนนั้น สถูปพระธาตุพนมองค์เดิมตรงนี้ นานๆทีจะเปิดให้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาครั้งหนึ่ง ต่อจากนั้นมาได้มีการบูรณะเพิ่มเติมและสร้างองค์พญานาคขึ้น นั่นก็คือ องค์ปู่ศรีสุทโธ องค์ย่าศรีปทุมมา ซึ่งในตำนานนั้น องค์ปู่ศรีสุทโธและองค์ย่าศรีปทุมมา ได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุพนมเป็นประจำ ซึ่งในประวัติความเป็นมามีความเกี่ยวเนื่องกัน จึงได้สร้างองค์พญานาคขึ้นมาณสถูปพระธาตุพนมองค์เดิมแห่งนี้ เป็นพลังดึงดูดความศรัทธาให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก ให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชากันอย่างมากมาย
ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ P'TEM ก็อยู่ที่สถูปพระธาตุพนมองค์เดิมนะคะ ซึ่งสถานที่ตรงนี้แล้วนะคะ หลายคนเข้าใจว่าเป็นสถานที่พระธาตุพนมองค์เดิมตั้งอยู่นะคะ แต่ที่จริงแล้วบ่แม่นเด้อพี่น้องจ๋าคือตรงนี้เขาขนเศษอิฐเศษปูนออกมาประดิษฐานเอาไว้ตรงนี้เท่านั้นเองค่ะ จ้าพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เต็มด้วยก็แล้วกันนะคะ เพื่อการทำคลิปในครั้งต่อๆไปแล้วกันการพัฒนาช่องต่อไปก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่เต็มขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าไปแล้วนะคะบ๊ายบาย